ค่ะ เอาสิ
ค่ะก็เมื่อกี้อยากรู้เรื่องแป้งใช่ไหมคะ
อยากรู้แล้ว ใช่ใช่ค่ะ
ก็ต้องตามไปดู เพราะว่าตอนนี้เราออกจากซัปโปโรแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เราก็จะมุ่งหน้าไปที่ทางเหนือสุดของฮอกไกโดค่ะ เพราะว่าแป้งจะพาเราล่องเรือเฟอร์รี่ไปตามภูเขาสัญลักษณ์แห่งความรักอะค่ะ
ค่ะ
ฟังแล้วแบบหงุดหงิดมากที่เห็นบนกล่องขนมช็อกโกแลต
หงุดหงิดมาก
เมื่อวานนี้ค่ะ มันจะสวยงามแค่ไหนไปดูแป้งกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ไปดูค่ะ
ริชิริเป้าหมายต่อไปของแป้งค่ะ ใครที่อยากไปริชิริเหมือนกับแป้งก็สามารถขึ้นเครื่องบินจากสนามบินชิโตเซไปริชิริ ซึ่งก็จะมีเฉพาะช่วงเดือนมิถุนายนถึงกันยายนเท่านั้นนะคะ หรือว่าถ้าใครเลือกเดินทางด้วยรถยนต์แบบแป้งในวันนี้ก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะชมวิวเพลินๆเลียบทะเลบนถนนสาย 232 ไปเมืองวัคไนใช้เวลา 6-7 ชั่วโมง แล้วก็ต่อเรืออีกนิดก็ถึงเกาะริชิริแล้วล่ะค่ะ
นี่นะคะเราก็อยู่ที่ตรงนี้ค่ะก็คือวัคไนนั่นเองนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งเรือเฟอร์รี่นะคะนี่เดินทางตามนี้เลยค่ะนี่เฟอร์รี่แล้วก็ไปทางนี้ อันนี้เป็นเกาะริชิรินะคะที่เราจะเดินทางกันไปค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวป้าจะต้องเข้าไปซื้อตั๋วแล้วซึ่งที่นี่เนี่ยนะคะก็มีตั๋วทั้งหมด2แบบด้วยกันค่ะก็มีทั้ง First Class แล้วก็ Economy Class ก็คือถ้าเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นนะคะเป็นตู้หยอดเหรียญอัตโนมัติค่ะแต่ว่าเราเนี่ยนะคะจะไปซื้อตั๋วตรงนี้และเราชั้น1 First Class ไปซื้อเลยค่ะ นี่นะคะเห็นไหมคะเรือลำใหญ่ๆสวยๆนี่ก็คือเรือ Heartland Ferry ค่ะที่เราจะข้ามไปเกาะริชิริกันค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนเรือกันดีกว่านะคะ
Heartland Ferry นะคะเป็นเรือโดยสารลำใหญ่ที่รองรับนักท่องเที่ยวได้ถึง 600 คน และรถยนต์ 60 คันค่ะ ที่นั่งของเรือนะคะแบ่งออกเป็น 2 ระดับด้วยกันค่ะ ก็คือแบบธรรมดาแล้วก็แบบ First Class แบบธรรมดานะคะก็จะเป็นที่นั่งแบบนั่งกับพื้นหรือว่าจะนอนก็ได้ เพราะว่ามีเวลาเกือบ 2 ชั่วโมงกว่าจะถึงที่เกาะริชิรินะคะ ส่วนที่นั่งแบบ First Class นั้นก็จะมีเก้าอี้นุ่มๆ เอนนอนได้อย่างสบายๆ และก็ยังมีร้านขนมไว้ให้บริการด้วยค่ะ ที่พิเศษสุดๆนะคะคุณผู้ชมแป้งยังได้เข้ามาถึงห้องบังคับเรือแล้วก็ได้ขึ้นไปชมวิวที่ด้านบนสุดของเรือด้วยค่ะซึ่งด้านบนนี้นะคะเราก็จะมองเห็นเกาะริชิริแต่ไกลสวยมากๆเลยค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ใกล้ที่จะถึงเป้าหมายของเราแล้วค่ะ
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วค่ะเกาะริชิรินะคะใช้เวลาเดินทางทั้งหมด1ชั่วโมงกับอีก50นาทีค่ะไปเลยค่ะ
ริชิริเป็นเกาะที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะขนาดรอบเกาะเพียง63กิโลเมตรเท่านั้นค่ะมีประชากรราว 3-4 พันคนอาชีพของคนที่นี่นะคะส่วนใหญ่เขาก็ทำการประมงกันค่ะ
ตอนนี้ปังก็มาถึงแล้วนะคะที่ปังตามหาที่นี่นะคะเขาเรียกเนินนี้ว่าชิโรอิโคอิบิโตะค่ะซึ่งก็เป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆเลยนะคะโคอิบิโตะ สถานที่นี้เนี่ยนะคะพอมองไปเนี่ยนะคะก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับภูเขาไฟฟูจิซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ และที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งของจุดนี้นะคะก็คือคู่รักชาวญี่ปุ่นค่ะเขาก็จะพากันขึ้นมาสารภาพรักกันสถานที่แห่งนี้ค่ะและที่สำคัญเลยนะคะเขาจะได้รับใบรับรองเป็นประกาศนียบัตรนะคะจากกรมการท่องเที่ยวริชิริฟูจิด้วยค่ะโอ้โหไหนๆเนี่ยสถานที่นี้เป็นสถานที่บอกรักแล้วใช่ไหมคะแต่ว่า มาคนเดียว <laughs> บอกรักกับนี่เลยละกันนะคะ ฉันรักเธอริชิริฟูจิเย้ ที่นี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่สวยมากๆเลยเรียกว่าบึงโอตาโตมาริค่ะ ดูข้างหลังเลยค่ะ
จุดชมวิวอีกหนึ่งจุดที่สวยไม่แพ้กันค่ะก็คือที่บึงโอตาโตมาริได้มองริชิริฟูจิอีกมุมหนึ่งรับลมเย็นๆริมบึงน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่และแป้งก็พลาดไม่ได้เลยค่ะที่จะเก็บภาพไปฝากคนที่บ้านค่ะ
นางแบบ
เดินทางมาทั้งวันแป้งก็ต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะซึ่งที่พักของแป้งวันนี้เนี่ยเป็นห้องพักแบบเรียวกังห้องพักสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆที่โรงแรมริชิริฟูจิคันโกะโฮเทลค่ะซึ่งทางโรงแรมนะคะก็มีพิธีต้อนรับด้วยน่ารักมากๆเลยค่ะและทางการนะคะก็น่ารักมากไม่แพ้กันค่ะมามอบเกียรติบัตรประกาศรักถึงที่โรงแรมกันเลยพร้อมกับทานอาหารพื้นเมืองชุดใหญ่ร่วมกันที่โรงแรมจัดเตรียมไว้ให้ค่ะ
ไอ้อ่ะ
ที่แท้เธอก็ได้ประกาศนียบัตรประกาศรักกับภูเขา
น่าสงสารเนาะ
น่าสงสารตอนแรกมันก็อิจฉานะกะว่าจะฉีกทิ้งจ้า
น่า อุ้ยตาย อุ้ยตาย อุ้ยตาย
กะว่าจะฉีกทิ้งแต่จริงๆแล้วก็คือนางบอกรักกับภูเขาแล้วถ้าเกิดใครที่ไปกับคู่รักเนี่ยก็
เออ
ค่ะ
สามารถที่จะไปบอกรักตะโกนบอกรักแล้วเราก็ได้ certificate
เฮ้ย
เจ๋งเนาะเออน่ารัก
แบบนี้มาใช่อันนี้เหมาะกับคนมีคู่นะคะ
ดีจังเลยอ่ะ
ไม่ถนัดตะโกนอ่ะถนัดกระซิบ
อาจารย์ด้วย โอ๊ย
กระซิบรักไปเมืองน่านไป
ไม่ได้ กระซิบรักที่เมืองเอ้ยเต็นแต่วัยเรากระซิบไม่ค่อยได้แล้วมันไม่ค่อย
อันนี้เขาตะโกน
จริงเหรอ
ได้ยิน
พี่คะหนูไม่อนุญาตให้พี่สี่คนเลยค่ะเพราะว่า
ฮะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อะไรนะ
ไม่อนุญาตค่ะต้องปล่อยให้รุ่นพวกหนูแล้วค่ะที่จะมาบอกรัก
อะไรลูก เออจ้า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 เอาจำไว้
อุ้ยคนริมขวาเขายังได้แพ้
โอเคโอเคได้
เอ้ยแต่เราเห็นอย่างหนึ่งนะคือ
นะ
ภูมิประเทศแบบนี้คือนอกจากเขาจะขายภูมิประเทศคือเขารู้จักหาวิธีอ่ะ
อ่า กิมมิก
ที่ทำให้แบบเรามีส่วนร่วมกับภูมิประเทศอ่ะคือสถานที่มันโรแมนติกใช่ไหมจริงๆอย่างเมื่อกี้น่านอ่ะก็ทำได้
ใช่ เนอะ
นั่น
นะ
เนอะ
ทำกระซิบรัก
ทำกระซิบรักได้แล้วก็ให้ใบประกาศนียบัตร
ให้ไปกระซิบกัน กระซิบเสร็จแล้วก็คล้องกุญแจไหม
ทำได้แต่ ไม่เอา
จริงจริงแต่ละประเทศหนูว่ากิมมิคเขาคือเขาเหมือนกำลังหาเรื่องเกี่ยวกับคู่รักเพราะว่า
ไม่เอาแล้วนะไม่เอาไม่เอาไม่เอา เยอะละ ถูก
วัยรุ่นเยอะอยากจะรณรงค์ให้แบบวัยรุ่นแบบไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวพวกนี้บ้างก็เลยแบบ
ที่โรแมนติกใช่ไหม
เอาอะไรพวกนี้มาหลอกล่อวัยรุ่นอย่างเรา
อาจารย์วัย
ค่ะ
ก็สำเร็จด้วยล่ะ
รุ่นอย่างเรา
วัยรุ่นอย่างเราก็เลยมึน
แต่ขั้นแรกเราต้องหลอกล่อผู้ชายไปก่อน
โอเคโอเคอันนี้ใช
ไม่งั้นก็ได้เป็น่ภูเขารักภูเขารักแม่น้ำรักต้นไม้
แต่ว่ามันยังไม่หมดแค่นี้ค่ะพี่ๆยังไม่หมด
รักสิ่งแวดล้อม
มีอีกไหมค่ะ
แค่นี้มีอีกค่ะเพราะว่าถ้าใครที่อยากชมต่อเนี่ยวันจันทร์พลาดไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าแป้งจะพาเราทัวร์รอบริชิริเลยค่ะจะสวยงามน่าเที่ยวแค่ไหนต้องติดตามค่ะแล้วถ้าเกิดใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะคะสามารถติดต่อ
ค่ะ
สามารถตามเรื่องราวของฮอกไกโดกันได้สดๆผ่านทาง Facebook ค่ะแฟนเพจของฮอกไกโดแฟนคลับนะคะที่ www.facebook.com นะคะแล้วก็ /HokkaidoFanClub ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ